สวัสดีครับวันนี้ผมมาพาเที่ยวร้านไม้ป่าคาเฟ่ นะครับตอนนี้ร้านไม้ป่าคาเฟ่ต้นไม้อุดมสมบูรณ์มาก นะครับไม่ได้มานานละจากพี่เบิ้มไม้ป่าคาเฟ่ อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะนี่นี่คือบรรยากาศตอนนี้ ต้นไม้สมบูรณ์ นะแล้วตอนนี้มีการทำโครงการสองอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจะพาเดินดูชมโครงการสอง ก่อนจะไปโครงการสองดูโครงการหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้คือร้านไม้ป่าคาเฟ่นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าต้นไม้อุดมสมบูรณ์มาก นะครับ สบายนาง สวยงามทุกจุดนะครับเดี๋ยวพาดูข้างบนก่อน เดี๋ยวจะพาดูโซนสองสร้างใหม่ กับร้านไม้ป่าคาเฟ่นะครับ โซนด้านล่างยังสมบูรณ์แบบน้ำตกฝูงปลาคาร์ฟยังมีเหมือนเดิม เสียงน้ำตกรอบทิศทางนะครับเสียงฝนตกตลอดเวลา นี่คือร้านไม้ป่าคาเฟ่อำเภอพานนะครับจังหวัดเชียงรายบ้านปากคา บ้านปากคาตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ขอบอกว่าตอนนี้ต้นไม้สมบูรณ์มาก ร่มเย็นรับประกันความเย็นนะไม่ต้องใช้แอร์ บรรยากาศน่านั่งมากครับมีทั้งหมดสามชั้น ชั้นสองชั้นสามวันนี้ยังไม่พาดู วันนี้จะพาดูโซนข้างหลังบ้าน จะพาดูโซนใหม่โซนที่จะเต็มไปด้วยไอหมอกโซนที่จะเต็มไปด้วยน้ำตก หาดูโซนด้านหน้าก่อนว่าต้นไม้ตอนนี้ของผมสมบูรณ์แบบมากครับ นี่คือร้านไม้ป่าคาเฟ่ตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เปิดตั้งแต่สิบโมงปิดเที่ยงคืนนะครับ ร้านไม้ป่าคาเฟ่มีเมนูอาหารเกือบเจ็ดสิบเมนูนะกับข้าวอร่อยราคาถูกมาก การันตีการันตีว่ากับข้าวอร่อย มีไอหมอกมีสายฝนมีน้ำตก มีฝูงปลาคาร์ฟมีฝูงกระต่าย นี่คือร้านไม้ป่าคาเฟ่นะครับที่จัดทำอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวจะมีหมอกควันอยู่เต็มนี่แหละตอนนี้กำลังสั่งมาอยู่ประมาณสี่สิบหัว นะ ละลิตาคาเฟ่ก็ละลิตาคาเฟ่เด้อ นะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ร้านไม้ป่าคาเฟ่นี่ไม่แตกต่าง แค่มีหมอกมีควันกันนะครับมาดูก่อนว่าของผมนี่ใหญ่กว่าอีก ของผมมีสองโซนนะครับอันนี้คือโซนด้านหน้า มีหมดสามชั้น วันหลังไม่ต้องไปเชียงรายนะครับมาร้านผมเดี๋ยวผมจะมีหมอกมีควันให้ สั่งมาแล้วสี่สิบหัว แต่ยังไม่มาถึง ฝนตกตลอดเวลาร้านผม นี่สุดยอดแล้วสุดยอดครับ อีกหน่อยถ้ามีหมอกมีควันนะครับสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูโซนชั้นสองด้านสองผม นี่เราพาดูกระต่ายผมก่อน นี่ผมมีกระต่ายให้คุณเลี้ยง ประมาณยี่สิบตัว ใครมีเด็กมาดูฝูงกระต่ายได้ดูกระต่ายกินข้าวก่อน ว่าไงเด็กๆลูกเห็นไหมเห็นไหม นี่ใครอยากกินข้าวยกมือหน่อย เอ้ยโอ้ยกินข้าวไว้มึงกินข้าวเหนียวด้วยเหรอโอ้กระต่ายกินข้าวเหนียว นี่คือกระต่ายชาวเหนือ มาให้อาหารกระต่ายได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ผมหิวมากครับเจ้าของผมไม่ยอมเลี้ยงผมแล้ว นี่มาดูกระต่ายได้นะครับ อันนี้คือโซนห้องน้ำ อันนี้คือโซนหลังบ้านครับตอนนี้ผมขึ้นใหม่ละเห็นไหมเห็นไหมนี่คือห้องน้ำผมนะครับห้องน้ำผมนี่ต้นไม้เยอะแยะมาก คุณเข้ามาโซนหลังบ้านเดี๋ยวผมไปจับเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นบอนสีนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นอ่าเกี่ยวกับ อ่าไอ สับปะรดสี นี่ต้นมะพร้าวผมนะครับแล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นไม้เลยนะครับตัวน้อยก็จะเป็นซุ้มหนึ่งนะครับ นะครับแล้วคุณเดินเข้ามานะครับอีกหน่อยตรงนี้จะเป็นหญ้าเทียม นะ จะเป็นโซนนั่งเล่นนะจะมีหมอกมีควัน จะมีไม้เลยนะครับตอนนี้เริ่มลงแล้ว ตอนนี้เริ่มเอาหินเข้ามาแล้วครับ จะเป็นซุ้มๆที่นั่งให้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเย็นเพราะว่าข้างบนเนี่ยข้างบนนี่จะเป็นไม้เลยหมดนะครับแล้วก็จะปกคลุมไปด้วยไม้เลยอยู่ข้างบนสแลม ในนี้รับรองว่าเย็นแน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเอาไม้เลยขึ้นไปข้างบนสแลมแล้วจะเป็นซุ้มนั่ง แล้วก็แต่ละโซนแต่ละซุ้มก็จะมีต้นไม้ไม่ไม่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นซุ้มบอน นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ผมเริ่มเอาไม้เลยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เพื่อให้มันคุมข้างล่างให้เย็นนะครับแต่ว่ามันยังไปได้แค่ครึ่งทาง เห็นไหมครับ และที่เห็นถามนี่นะครับผมทำไม้เลยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยไม้เลยจะขึ้นเต็มนี่นะครับ อันนี้ก็อีกเป็นซุ้มอันนี้จะปลูกเป็นแบบต้นไม้สี นะครับ อันนี้เป็นซุ้มดอกกุหลาบ แล้วก็จะมีซุ้มตรงนี้นะครับแต่ว่าดินยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าคนงานไม่มา แล้วก็จะเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นน้ำตกใหญ่ นะตรงนี้ผมทำออกแบบไปแล้ว นะครับต่อไปผมจะมีน้ำตกใหญ่อยู่ตรงนี้ประมาณหกประมาณสิบเมตร นะตอนนี้ผมเริ่มขุดบ่อแล้ว นะผมขุดบ่อนะครับ ผมขุดบ่อให้ลึกสองเมตร แต่ว่าคนงานไม่มานะครับผมขุดบ่อแล้ว ผมจะทำให้ ใหญ่กว่ายิ่งกว่าลลิตาคาเฟ่นะครับเห็นไหมครับ ข้างบนโน้นที่ผมออกแบบไว้นะครับ ผมจะทำให้ไม้เลื้อยขึ้นไปข้างบน คุณเห็นไหมครับต่อไปข้างบนผมเนี่ยนี่ผมทำยังทำไม่เสร็จนะครับอันนี้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานผมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการสองผมนะครับ ผมจะทำให้สวยกว่าโครงการหนึ่งด้านหน้า นะผมจะทำสิ่งตรงนี้ให้สวยงามกว่าโครงการหนึ่งด้านหน้านะครับ นี่คือไม้ป่าคาเฟ่โครงการสอง ตอนนี้ผมเริ่มขึ้นไม้เลยนะครับ ไม้เลยมีขึ้นทุกต้น เห็นไหมครับ อันนี้คือไม้เลยนะครับนะครับ ต่อไปจะสวยงามมากไม้เลยผมนี่มีทุกต้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ พวกนี้พวกนี้ดินมันยังไม่ขึ้นนะครับถ้าดินมันขึ้นแล้วผมหินผมเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วแต่คนงานผมมันไม่มานะครับ พวกนี้เป็นไม้เลยนะครับอีกหน่อยจะเป็นไม้เลยทุกอย่าง ผมฝังไม้เลยไว้ทุกเสานะครับ นะครับ ฝังไม้เลยไว้ทุกเสา เพื่อที่ผมจะทำสร้างให้เป็นไม้เลย ผมจะทำตรงนี้ให้มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่าสุดยอดอะแล้วไม้เลยคุมเต็มหลังคาผมนะครับ แล้วก็บนหลังคาผมจะเป็นไม้เลยหมด รอชมผลงานครับอันนี้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงานผมนะครับอันนี้จะเป็นต้นไม้หมดครับ แต่ว่าตอนนี้ดินมันยังไม่เสร็จครับเพราะดินมันยังไม่ขึ้น เพราะว่าแฟนพี่กระจ่างเขายังไม่มาทำงาน นี่ครับเห็นไหมครับ ซุ้มพวกนี้ผมเตรียมไว้นะผมจะทำเป็น ไอหมอกนะครับตรงนี้จะเป็นไอหมอกยิ่งกว่า ลลิตาคาเฟ่นะตรงนี้ผมวางวางไอหมอกไว้ยี่สิบจุด ไอพวกนี้คือถังไอหมอกผมนะครับ ผมวางถังไอหมอกไว้ยี่สิบจุด ผมสั่งไอหมอกไว้สี่สิบไอหมอกนะครับไอหมอกผมด้านด้านข้างหลังเนี่ยจะยี่สิบหมอก ด้านข้างหน้ายี่สิบหมอกทั้งหมดสี่สิบหมอกนะครับไอหมอกผมเข้ามาในร้านผมนี่ผมจะทำให้ ให้เหนือกว่าลลิตาคาเฟ่ให้ได้นะเรื่องของต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ผมเยอะกว่าเขาแน่นอนพื้นที่ผมกว้างกว่าเขา เพียงแต่น้ำตกเขาใหญ่แค่นั้นแหละ นะครับ ซุ้มพวกนี้ผมทำให้หมดนะครับ แล้วคุณสามารถอยู่ชั้นสามชั้นสองผมมองลงมาข้างล่างได้ นะครับคุณสามารถมองจากข้างบนมองมาข้างล่างได้ นะครับอันนี้คือร้านไม้ป่าคาเฟ่โครงการสองผมนะครับ รอดูผลงานผมอันนี้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์งานผมขนาดนี้นะครับถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์งานผมจะขนาดไหน หินเหินผมสั่งมาหมดแล้วนะครับ ผมเหลือแค่คนขุดดินขึ้นมา รับสมัครเลยใครขุดดินเก่งขึ้นมาเลยลูกลูกน้องมันหยุดบ่อยใครเข้ามาสนใจเข้ามาเลยนะครับ เอออันนี้คือโครงการสองนะครับโครงการสองผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฝากร้านไม้ป่าคาเฟ่ไปด้วยครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเปิดสองทุ่มปิดเที่ยงคืนนะรับประกันว่าผมจะทำให้สวยงาม นะครับ สร้างจากไอเดียผมเท่านั้น สิ่งนี้ผมคิดเองทำเอง นะครับ ไม้ป่าคาเฟ่นะครับไม้ป่าคาเฟ่ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วย ความร่มเย็นไม่ต้องกลัวครับ ผมเย็นกว่าแน่นอน ผมนี่เย็นกว่าแน่นอนเพราะว่าต้นไม้ผมเยอะคุณมานี่คุณจะได้สูดบรรยากาศที่แบบ สดชื่นสดชื่นนะ โอเคครับสวัสดีครับ